สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูณเด่นอีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับนักเรียนวันนี้ก็มาเจอครูณเด่นในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองเป็นป .2 เทอม 2 นั่นเองครับเหมือนเดิมครั้งนี้ครูณเด่นจะมาต่อจากครั้งที่แล้วเลยครับนักเรียนซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยนักเรียนเรียนเรื่องอะไรไปนะไหนใครจำได้ตอบครูณเด่นให้ชื่นใจหนึ่งคนเร็วเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารระคนใช่ไหมเอ่ยซึ่งเดี๋ยวครูณเด่นขอทบทวนนิดนึงก่อนว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนอะไรไปบ้างเราเรียนแบบมีวงเล็บกับไม่มีวงเล็บถูกไหมเอ่ยถ้ามีวงเล็บไม่ว่าจะ1วงเล็บหรือ2วงเล็บให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนนั่นเองโอเคนะและถ้ามันไม่มีวงเล็บนะครับนักเรียนต้องทำยังไงนะทำคูณหรือว่าหารก่อนโอเคนะถ้าเจอคูณหรือว่าหารเนี่ยทำก่อนเลยโอเคนะแล้วค่อยไปทำบวกลบทีหลังโอเคนะโดยเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาปกติโอเคนะครับได้ไหมได้นะอ่ะดังนั้นวันนี้ครูณเด่นจะพานักเรียนเนี่ยมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันย้ำอีกหนึ่งครั้งว่านักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดมาให้หยุดคลิปไว้ก่อนครับแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดมาก่อนเลยโอเคนะแล้วค่อยมาดูเฉลยไปพร้อมๆกับครูณเด่นคนนี้ครับมาดูดันไม่ให้เสียเวลาเริ่มการกับข้อที่1ครับนักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างเอาแล้วครับนี่อันนี้ครูณเด่นถามก่อนข้อที่1เจอบวกกับลบครับนักเรียนเฮ้ยบวกกับลบมันอยู่ในศักเดียวกันดังนั้นนักเรียนก็ไล่จากซ้ายไปขวาปกติโอเคนะแต่ข้อนี้บังเอิญว่ามันมีอะไรอยู่ด้วยครับนักเรียนมีวงเล็บเอาละ ถ้ามีวงเล็บนักเรียนก็ต้องทำในวงเล็บก่อนเลยครับดังนั้นนักเรียนบวกให้ครูณเด่นหน่อย28บวกกับ13ครับจะได้เท่าไหร่เอ่ย41นั่นเองแต่นักเรียนทำในวงเล็บมาครับตัวนี้เป็น41นะ แล้วนักเรียนก็ต้องเอา41นั้นไปลบกับ6นั่นเองครับเหลือเท่าไหร่ครับ41ลบ6เหลือ35นั่นเองเก่งมากครับนักเรียนโอเคนะดังนั้นนักเรียนได้มาแล้วนะครับข้อที่1ขอไปต่ออย่างไวสำหรับข้อที่2กันเลยครับ ข้อนี้มีวงเล็บไหมนักเรียนมีจ้ามีวงเล็บนะดังนั้นถ้ามีวงเล็บย้ำไปแล้วว่าต้องทำในวงเล็บก่อนเลยครับ54ลบ19ครับนักเรียนเหลือเท่าไหร่นะไหนใครตอบได้ลบให้ครูเล่นหน่อยครับ54ลบ19เหลือโอ้โหเก่งมากเหลือ35นั่นเอง ใช่ไหมเอ่ยโอเคนะเหลือ35นะครับดังนั้นนักเรียนต้องนำ35ไปบวกกับ27ต่อ บวกให้ครูเล่นหน่อยครับ35บวกกับ27ถ้าเป็นเลขเยอะๆเดี๋ยวครูเด่นจะวางเป็นหลักให้ตรงกันให้แต่ถ้าเป็นเลข2หลักขอไม่วางแล้วกันได้ไหมเอ่ยได้เนาะดังนั้น35บวกกับ27ครับนักเรียนต้องตอบได้แล้วนะเท่ากับเท่าไหร่ครับ62นั่นเองเก่งมากครับโอเคนะขอไปต่อข้อที่3ครับ ข้อที่3 45บวกกับมีวงเล็บครับ12คูณกับ7เอาละนักเรียนก็ต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับตรงนี้มาดูจ้ะ12คูณกับ7เอาละข้อนี้ครูเด่นขอคูณให้ดูนิดนึงครับมาดู12คูณกับ7ครับมาแล้วนักเรียนต้องจับ7คูณกับ2ก่อน7คูณกับ2เป็น14สุดยอดครับ เกิน10ไปต้องเขียน4ทดไป1ครับต่อไปนักเรียนต้องจับ7คูณกับ1เป็น7มันทดมาอีก1เป็น8นั่นเองครับ ดังนั้นได้มาแล้วครับว่าในวงเล็บของเราคือ84ซึ่งนักเรียนครับยังไม่จบนักเรียนต้องนำ45ไปบวกกับ84ด้วยนักเรียนก็บวกกันเลยได้9แล้วก็ตัวนี้ได้12ก็คือจะได้129นั่นเองได้ไหมเอ่ยได้เนาะ ใน3ข้อแล้วครับนักเรียนคนไหนถูกหมดบ้าง โอ้โหพรึบพรับมากโอเคนะถูกหมดเนาะดังนั้นข้อไหนผิดอย่าลืมแก้ไขนะคนไหนถูกแล้วไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้ขอไปต่อข้อที่4กันครับมาดูครับข้อที่4มีวงเล็บไหมครับนักเรียนมีวงเล็บนะทำในวงเล็บก่อนครับ76บวกกับ23ครับจะได้99แล้วนักเรียนต้องจับ99ไปคูณกับ2โอเคนะคูณให้ครูณเด่นหน่อยสิครับไหนใครคูณเลขเก่งๆคูณให้ครูหน่อย99ครับไปคูณกับ2เอาแล้วครับ ตัวแรกนักเรียนต้องจับ2คูณกับ9เป็นโอ้โหสุดยอดเป็น18เกิน10ไปเขียน8ทดไป1ครับ ต่อไปจับ9คูณกับ2ครับเป็น18ทดมาอีก1เป็น19นั่นเอง และได้มาแล้วครับว่าข้อที่4นักเรียนจะต้องได้ผลลัพธ์เท่ากับ198ซึ่งถ้าข้อไหนนักเรียนไม่มั่นใจครูณเด่นบอกไปแล้วว่านักเรียนมีวิธีการตรวจสอบคำตอบโดยไปกดเครื่องคิดเลขซึ่งครูณเด่นสอนไปยังสอนไปแล้วนั่นเองครับโอเคเนาะได้โอเคดังนั้นไปต่อข้อที่5กันเลยครับ ข้อที่5มีวงเล็บไหมครับมีนะนักเรียนก็ทำในวงเล็บก่อนเลยครับ 36 บวกกับ 20 ครับเป็น 56 ครับแล้วก็ไปหารด้วย 7 ครับ โอเคนะนักเรียนก็ต้องไปคิดยังไงนะครูเรียนขอทดให้ครับ56 หารด้วย 7 ครับตรงนี้นะชึบ เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวบางคนมองเครื่องหมายหารไม่ออกนะครับชึบตรงนี้ นักเรียนก็ต้องคิดว่า7คูณกับอะไรนะได้56ถูกไหมเอ่ย7คูณกับ8นั่นเองเก่งมากครับ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ว่า56หารด้วย7ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ8นั่นเอง โอ้โห ผ่านมาแล้ว5ข้อเป็นไงครับสบายสบายถูกไหมเอ่ยดังนั้นขอต่อข้อที่6เลยนะครับมาดูครับข้อที่6มีวงเล็บไหมครับนักเรียน มีต้องทำในวงเล็บก่อนนั่นเองดังนั้นมาดูครับวงเล็บตรงนี้ ก็คือ63หารด้วย9เหมือนเคยครับครูณเด่นก็ไปทดเลขตรงนี้ให้นักเรียนดูเขียนได้ว่ายังไงนะ63หารด้วย9เท่ากับอะไรไม่ทราบนักเรียนต้องหายังไงครับ9คูณกับอะไรนะได้63 9คูณกับ7นั่นเองก็จะได้มาแล้วครับว่า63หารด้วย9ได้ผลลัพธ์เท่ากับ7ครับซึ่งก้อนนี้มีผลลัพธ์เท่ากับ7นะครับ นักเรียนก็จะได้ว่า50ลบ7เหลือ43นั่นเองเป็นไงไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ยโอเคนะ ดังนั้นตอนนี้6ข้อผ่านไปเหลือกี่ข้อครับครูเรียนขอดูก่อนมันมีอยู่ทั้งหมดโอ้โห16ข้อเลยนะดังนั้นนักเรียนขอดูต่อเลยนะเพิ่งได้แค่6ข้อยังเหลือตั้ง10ข้อเนี่ยขอไปต่อด่วนๆข้อที่7ครับนักเรียนมาดูข้อที่7ครับ นักเรียนมีวงเล็บไหมเอ่ยมีจ้ะก็ต้องทำในวงเล็บครับ18คูณกับ6ครับเอาละข้อนี้ครูณเด่นไม่ทดให้ได้ไหมไม่ได้เหรอโอ <laughs> เคบางคนยังคูณเลขไม่แม่นนะดังนั้นไปเขียนครับ18คูณกับ6ครับ ตรงนี้ครับครูเด่นขอเลื่อนมันขึ้นไปสูงอีกนิดนึงนะ ดังนั้นตัวแรกเอา6คูณกับ8 6คูณกับ8เป็น40เท่าไหร่48เกิน10ต้องเขียน8ทดไป4ครับ โอเคนะแล้วต่อไปนักเรียนก็จับ6คูณกับ1เป็น6ทดมาอีก4เป็น10จะได้108นั่นเอง ตรงนี้นะครับเป็น108นะ ชึบ แล้วก็ลบ41ครับนักเรียนก็จับ108ลบ41เหลือเท่าไหร่8ลบ1เหลือ7ครับโอเคนะ10ลบ4เหลือ6ครับดังนั้นจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ67สำหรับข้อนี้นั่นเองโอเคเนาะขอต่อด่วนๆข้อที่8ครับนักเรียน ข้อที่8มีวงเล็บเหมือนเดิมครับนักเรียนก็ทำในวงเล็บก่อน95ลบ78ครับนักเรียนโอเคนะเดี๋ยวข้อนี้ครูเรียนขอลบให้ดูเผื่อบางคนยังไม่แม่นยำชึบมาดูครับ 95 ลบกับ 78 5 มันลบ 8 ไม่ได้ครับนักเรียนนักเรียนต้องทำไงต้องยืมตัวข้างหน้ามา 1 แต่ 9 มันอยู่ในหลัก 10 ยืมมา 1 ก็ต้องเป็น 10 แล้วบวกกับของเดิมมีอยู่ 5 เป็น 15 9 ให้ยืมไปแล้ว 1 ก็จะเหลือเท่าไหร่เหลือ 8 โอเคนะ ทีนี้นักเรียนก็ดูครับ15ลบ8เหลือ 7 ครับแล้วก็8ลบกับ 7 เหลือ 1 แล้วตรงนี้จะได้ 17 ออกมาโอเคนะถ้าใครยังลบเลขที่มันต้องยืมมาไม่เป็นครูเรียนสอนให้แล้วนะครับโอเคนะแล้วเหลือ 17 ครับข้อนี้ 17 ดังนั้นนักเรียนก็จับ 3 ไปคูณกับ 17 ครับคูณให้คูณให้เด่นหน่อยไหนใครตอบได้ โอ้โหเก่งมากนักเรียนก็จับทีละตัวเลยหลักหน่วยคูณหลักหน่วยครูเรียนไม่เขียนเป็นแนวตั้งแล้วนะ3คูณกับใครก่อน3คูณกับ7ครับ3คูณ7เป็น21เกิน10ไหมเกินเขียน1ทด2ครูเรียนทดมา2แล้วนะเก็บไว้ในใจครับต่อไปนักเรียนต้องจับ3คูณกับ1เป็น3ทดมาอีก2เป็น5นั่นเองถ้าเรียนคูณแบบนี้ไม่ได้ก็ไปตั้งคูณในแนวตั้งปกติได้เลยโอเคนะดังจะได้มาว่า3คูณกับ17ก็คือผลลัพธ์เท่ากับ51นั่นเองครับโอเคเนาะ ได้มาแล้วจ้ะ8ข้องั้นครูณเด่นขอเฉลยถึงแค่บางข้อแล้วกันโอเคไหมไม่ต้องทั้งหมดดังนั้นข้อไหนที่ครูณเด่นไม่ได้เฉลยนักเรียนไปทำเพิ่มเติมแล้วก็สามารถกดเครื่องคิดเลขเช็คคำตอบได้เลยครับ ขอข้อ9ขอไม่สอนแล้วกันให้นักเรียนไปทำเองโอเคนะขอไปข้อ11บ้างครับนี่มาดูข้อ11ทำไมถึงอยากสอนข้อ11ครับนักเรียนเพราะมันเป็นคูณกับหาร มาดูครับ แต่คูณกับหารมันมีวงเล็บไหมมีครับมีวงเล็บนักเรียนก็ต้องทำในวงเล็บก่อนนั่นเอง36หารด้วย4ครับนักเรียนต้องคิดยังไงนะ4คูณกับอะไรนะได้36 4คูณกับ9นั่นเองครับเก่งมาก ดังนั้นก็จะได้ คำตอบของในวงเล็บมาแล้วนะเท่ากับ9นักเรียนก็จับ14ไปคูณกับ9ต่อโอเคนะ14คูณกับ9จับ4คูณกับ9ก่อน4คูณกับ9เป็น36เกิน10ครับก็ต้องเขียน6ทด3ต่อไปจับ1คูณกับ9เป็น9ทดมาอีก3เมื่อกี้เป็น12นั่นเอง ดังนั้นนักเรียนจะได้มาแล้วครับว่าข้อ11จะต้องตอบ126นั่นเองครับผมโอเคนะได้ไหมเอ่ยได้เนาะโอเคดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้ครูเล่นขออีกหนึ่งข้อสุดท้ายได้ไหมเอ่ยได้เนาะขอข้อที่12ครับนักเรียนเพราะมันเป็นคูณกับหารเหมือนกัน มาดูครับ มีวงเล็บไหมจ๊ะมีวงเล็บดังนั้นทำในวงเล็บก่อนครับ31คูณกับ2นักเรียนตอบครูชื่นใจหน่อยไหนใครอยากตอบครับโอ้โห ได้ยินแล้วครับนักเรียนไม่ต้องแย่งกันตอบนะ31คูณกับ2ได้62เท่าไหร่นะ62นั่นเองครับโอเคเนาะ ได้มาแล้วตรงนี้นะนักเรียนได้62มาแล้วต่อไปนักเรียนไปหารด้วยเท่าไหร่เอ่ยหารด้วย8ครับเอาแล้วครับ เอาแล้ว นักเรียนต้องไปคิดยังไงนะ62หารด้วย8ต้องคิดว่า8คูณกับอะไรนะได้62นักเรียนลองท่องสูตรคูณครับ8คูณกับอะไรได้62มีไหมไม่มีครับนักเรียนเอาละ ไม่มีถ้าไม่มีแบบนี้ครูเรียนขอทดให้นิดนึงครับ นักเรียนก็ต้องคิดยังไงนะเมื่อกี้62หารด้วย8ถูกไหมเอ่ย ถ้ามันไม่มีนักเรียนจำเรื่องการหารได้ไหมนักเรียนต้อง หาสูตรคูณตัวที่มันไม่เกิน62ครับ8คูณกับอะไรนะไม่เกิน62ต้องเป็น8คูณกับ7นั่นเองดันครูเรียนเขียนนะ8คูณกับ7ได้56ครับ โอเคนะดังนั้นนับจาก56ครับ57 58 59 60 61และ62เหลือเศษเท่าไหร่เศษ6นั่นเองโอเคนะดังนั้นหมายความว่าอะไรครับนักเรียนจะได้ว่า8คูณกับ7ได้56ดังนั้น62หารด้วย8ก็ต้องได้ผลลัพธ์เท่ากับ7ก็คือตัวนี้นั่นเองแต่มันจะได้แค่เท่าไหร่56ครับนักเรียนก็ต้องนับให้มันครบ62ซึ่งมันเหลือเศษเท่าไหร่ครับนักเรียนเศษอีก6นั่นเองเห็นไหมว่าทำไมครูณเด่นถึงขอสอนข้อ12นะดังนั้นข้อนี้นักเรียนต้องตอบเท่าไหร่ครับข้อ12ต้องตอบ7เหลือเศษอีก6นั้นก็เขียนครับ ข้อนี้ก็คือตอบ7แล้วก็เศษเป็น6นั่นเองได้ไหมเอ่ยได้เนาะดังนั้นข้อที่เหลือที่ครูณเด่นไม่ได้สอนฝากนักเรียนไปทำเพิ่มเติมได้ไหมครับไหนใครเก่งต้องตอบว่าได้โอ้โหได้เนาะโอเคนะครับดังนั้นข้อที่เหลือนักเรียนไปทำต่อเองแล้วกันเนาะดังนั้นครูเด่นขอไปสอนอีกหนึ่งหน้าครับผมสู้ไม่สู้สู้นะขอไปต่อครับห้ามลืมไปทำต่อให้ครบนะจ๊ะไปดูครับมาดูฝั่งนี้ครับ มาดูข้อที่2บ้างเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยระบายสีโจทย์ที่มีผลลัพธ์เท่ากันในแต่ละข้อโอเคนะด้วยสีเดียวกันดังนั้นนักเรียนต้องคิดมาก่อนครับว่าข้อไหนมันมีผลลัพธ์เท่ากันบ้างถึงนักเรียนจะระบายสีให้มันเป็นสีเดียวกันได้นั่นเองโอเคนะมาดูครับดังนั้นครูเนตขอเริ่มจากข้อที่1ครับ38ลบ21ครับเหลือเท่าไหร่เอ่ย ไม่ต้องตอบครูได้แล้วนะว่ามีวงเล็บหรือเปล่ามีวงเล็บทำในวงเล็บก่อนครับนี่38ลบ21เหลือ17ครับ แล้วนักเรียนก็จับ17ไปบวกอีก47เป็นโอ้โหสุดยอดครับเป็น64นั่นเองดังนั้นตรงนี้จะมีผลลัพธ์เท่ากับ64นักเรียนก็หาต่อ52ข้อนี้มีวงเล็บนะทำในวงเล็บก่อน52บวก37เป็น89 89ลบ26เหลือเท่าไหร่ครับนักเรียนเหลือ63 63 เอาละครับเอาละดังนั้นมันยังไม่เท่ากันเลยนะเขาให้ระบายสีที่มีผลลัพธ์เท่ากันดังนั้นตอนนี้ยังไม่เท่านักเรียนต้องไปดูอันสุดท้ายครับ มีวงเล็บทำในวงเล็บก่อนเลยจ้า29ลบ15ครับเหลือเท่าไหร่14นั่นเองแล้ว14ก็ไปบวกอีก49ได้เท่าไหร่ครับ63นั่นเองนี่ไม่ยากครับ ดังนั้น นักเรียนจะเห็นแล้วว่าข้อไหนมันเท่ากัน2อันหลังมันเท่ากันนักเรียนก็ต้องระบายสีครับ2อันนี้ ด้วยสีเดียวกันนั่นเองเป็นแบบนี้ได้ไหมเอ่ย ได้เนอะโอเคดังนั้นครูเรียนขอสอนต่ออีกหนึ่งข้อแล้วกันครับมาดูข้อที่2ครับผม ชึบ ไม่ลบก็ได้ครับมาดูข้อที่2นะ มีวงเล็บไหมเอ่ยมีวงเล็บนักเรียนต้องทำในวงเล็บก่อนเหมือนเดิมดังนั้นทำในวงเล็บครับ46คูณกับ2เอ๊ะได้เท่าไหร่นะมาคิดเลขให้ครูณเดชน์หน่อยครับ เอา6คูณกับ2ก่อน6คูณ2เป็น12เกิน10ครับเขียน2ทด1 4คูณ2เป็น8กับอีก1เป็น9ครับได้มาแล้ว92ลบออก16ครับนักเรียนเหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือ โอ้โหเก่งมากเหลือ76นั่นเองดังนั้นข้อนี้จะมีผลลัพธ์เท่ากับ76นะครับโอเคนะขอต่อครับฝั่งนี้มีวงเล็บทำในวงเล็บก่อนเหมือนเดิม63ลบ11เหลือ52ครับ แล้วก็ไปบวกอีก24ครับเป็น76นั่นเองเอาแล้ว นักเรียนเห็น2อันแรกมันเป็นไงกันพอดีเลยครับมันเท่ากันแล้วครับนักเรียนก็ระบายสีได้เลยแต่เดี๋ยวครูเรียนขอเช็คอันสุดท้ายก่อนละกันว่ามันได้เท่ากับเท่าไหร่ มีวงเล็บครับนักเรียนทำในวงเล็บก่อน58ลบ34เหลือเท่าไหร่ครับ24 24ไปคูณกับ4ครับข้อนี้ครูเรียนขอตั้งคูณให้ดูนะ24คูณกับ4ครับ4คูณกับ4เป็น16เกิน10เขียน6ทด1ครับ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเหมือนมันจะไปทับตัวหนังสือนะครับเดี๋ยวคุณเรียนขอเลื่อนมันไปข้างบนอีกนิดนึงแล้วกันไม่ได้นะมันเลยมาตรงนี้แล้วกันครับชึบมา ดังนั้นนักเรียนตอบครูเรียนเมื่อกี้4คูณ4เป็น16เขียน6ทดมา1นะครับตรงนี้นะครูเรียนวงไว้ ดังนั้นนักเรียนต้องจับ4คูณกับ2ครับ4คูณกับ2เป็น8ครับทดมาอีก1เป็น9ตัวนี้จะได้96ครับนักเรียนซึ่งนักเรียนลองดูซิเขาให้ระบายสีที่มันมีผลลัพธ์เท่ากันดังนั้น76กับ76เท่ากันนักเรียนต้องระบายสี2อันแรกนั่นเองครับ โอ้โหเป็นไงครับยากไหมเอ่ยไม่ยากเนาะดังนั้นครูณเด่นสอนไว้เท่านี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าข้อไหนที่ครูณเด่นไม่ได้สอนให้นักเรียนไปทำเพิ่มเติมแล้วถ้าไม่มั่นใจสามารถกดเครื่องคิดเลขเนี่ยตรวจสอบคำตอบได้นั่นเองซึ่งครูณเด่นสอนไปยังสอนไปแล้วเนาะโอเคครับดังนั้นวันนี้อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะโดยใช้ควบคู่กับหนังสือเรียนหรือว่าหนังสือแบบฝึกหัดก็ได้ของอักษรคณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 2 นั่นเองครับ วันนี้เดี๋ยวครูณเด่นเหนื่อยแล้วขอไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนแล้วกันจะทำให้นักเรียนรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นดังนั้นวันนี้ครูณเด่นขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education